กินสิ่งนี้ทำให้แก่ บวม อ้วนขึ้น เคยสงสัยไหมทำไมบางวันเราดูตัวบวม หน้าบวม บางวันตื่นเช้ามารู้สึกปวดตามข้อ มันอาจจะไม่ได้มาจากน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่มันอาจเกี่ยวกับสิ่งที่เรากิน สิ่งนี้อยู่ในอาหารที่คุณกินทุกวัน เพราะมันอาจเป็นตัวการที่ทำให้คุณดูแก่ก่อนวัย และลดความอ้วนไม่ได้สักที สิ่งนี้ทำให้ร่างกายของคุณอักเสบ กระตุ้นให้เกิดการกักเก็บน้ำและทำให้อ้วนขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัว มันคือผงชูรสครับ ผงชูรสเป็นสารเพิ่มรสชาติที่อยู่ในอาหารสำเร็จรูป และอาหารจานด่วนจำนวนมาก มันจะไปกระตุ้นอินซูลินในร่างกายของคุณทำให้คุณรู้สึกอยากกินมากขึ้น แต่แค่นั้นยังไม่พอ ผงชูรสยังทำให้ร่างกายกักเก็บน้ำเพิ่มขึ้น คุณเลยรู้สึกตัวบวม หน้าบวม และกระตุ้นการอักเสบในร่างกายทำให้คุณปวดข้อ และรู้สึกเพลียตลอดวัน พอสะสมไปเรื่อยๆ จะทำให้ระบบเผาผลาญพัง คุณจะลดไขมันได้ยากขึ้น และดูแก่ก่อนวัย อยากเลี่ยงผลเสียเหล่านี้ ง่ายมาก ลดการกินอาหารที่มีผงชูรสครับ อ่านฉลากก่อนซื้อทุกครั้ง ใส่ใจเลือกสิ่งที่กินเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น ลดอาการบวม ลดความอ้วน และสดชื่น ดูดีขึ้นไปด้วยกันนะครับ ถ้าชอบคลิปเกี่ยวกับการดูแลตัวเองแบบนี้ กดติดตามไว้ได้เลยครับ